อยู่ที่ Dvaree Jomtien Beach Hotel Pattaya นะครับ ผมมาพักหนึ่งคืนวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนสงกรานต์พอดีเลยครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ผมจองห้องเป็น Deluxe Premier นะครับ Sea View นะครับ อ่านี่ในห้องเปิดคลิปจากในห้องน้ำเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น Safety Box นะครับ อ่า เป็นชุดกาแฟตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ทีวีเครื่องใหญ่ แล้วก็นี่ครับ ห้องน้ำก็เป็นกระจกอย่างนี้นะครับ มาด้วยกันก็จะเปิดม่านจะปิดม่านกันแล้วแต่นะครับ เตียงใหญ่ครับ เริ่มเลยนอนสบายแน่นอน จะเอ๋ และที่สำคัญครับ จองห้องมาเป็น Deluxe Sea View ใช่ไหมครับ นี่เลย โอ้สุดครับ วิวสวยมาก นี่คือวิวหาดจอมเทียนพัทยานะครับ วิวโคตรดี สวยครับ สวยจริงๆ อันนี้ห้องพักนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมนี้กันครับ ไปกันต่อครับ เราพักห้องเบอร์นี้ครับ สองสองหนึ่งเก้า ตอนนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรทานกัน แล้วนี่ดูวิวจากหน้า corridor ครับโอ้
ใช่ สูงมากสวย
อันนี้อยู่คนละฝั่งนะ ฝั่งด้านหน้าห้องก็ไปหันไปทางทะเลนะครับ แต่ทางนี้คือ corridor ข้างหน้า โอ้โห โอเคเลยนะ ดูสิ ตึกสูงมากครับ ชั้นบนสุดคือ สามสิบแปด ผมชั้นพักอยู่ชั้น ยี่สิบสอง ครับ ตรงนี้คือส่วนของล็อบบี้นะครับ ใหญ่โตมโหฬาร อย่างนี้แหละครับ เป็นล็อบบี้ในฝันของนักท่องเที่ยว แล้วก็ทำงานโรงแรมทุกๆคนเลยนะ ล็อบบี้ใหญ่แล้วก็สูงแบบนี้ มันทำให้รู้สึกว่า welcome มากๆนะครับ และนี่คือวิวตอนเช้าจากห้องนอนที่เรานอนอยู่นะครับ สวยมากครับ
โอ้ยสวยจริงๆบรรยากาศ
ลงมาฟิตเนสสายออกกำลังกายชอบแน่นอน ดูซะก่อนอุปกรณ์ครบมากครับ ว้าว ใครชอบออกกำลังกายอย่าพลาดเลยนะครับ ฟิตเนสอุปกรณ์เยอะมาก treadmill ตัวใหญ่สองตัววิ่งสนุกแน่นอนครับ เก้าโมงกว่าแล้วครับ หลังจากที่ไปฟิตเนสมา เดี๋ยวเราลงไปทานข้าวที่ห้องอาหารครับ ไป
อืม
สระว่ายน้ำตึกนี้มีสองสระนะครับ อันนี้คือสระที่หนึ่งอยู่ที่ชั้นห้าครับ วิวสวยนะ วิวทะเลเลย อันนี้คือสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งนะครับ อยู่ที่ชั้นหนึ่งด้านหน้าโรงแรมเลยนะครับ โรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำสองสระครับ อยากเล่นตรงไหนเล่นได้เลยสองสระชั้นหนึ่งกับชั้นห้าครับ สองวันหนึ่งคืนครับ ที่ Dvaree Jomtien Beach Pattaya นะครับ ผมมาเที่ยวนี้มากันสี่คนครับ มาสองห้องนะครับ ห้องแรกเป็นห้อง Deluxe Sea View นะครับ อีกห้องหนึ่งเป็นห้อง Premier Deluxe Sea View นะครับ มากันสี่คน ผมภรรยาแล้วก็ลูกกับแฟนลูกชายนะครับ ก็โอเค ถามว่าโอเคไหม ก็คงต้องบอกว่าดีครับ ในระดับที่เราโอเคนะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆครับด้วยความที่โรงแรมเปิดมานานมากแล้วครับ โรงแรมเปิดมาผมไม่แน่ใจน่าจะมีสิบปีอัพแล้วนะครับ ก็มีความมีตำหนิบ้างเล็กน้อยในห้องอะไรเงี้ย แต่เรารับได้นะ ไม่มีปัญหา ห้องพักเราอยู่ อ่า สองห้องนะครับ ผมอยู่ชั้น ยี่สิบสอง ของลูกชายอยู่ชั้น สามสิบ สวยครับ วิวสวยมาก ดีมากนะครับ มีฟิตเนสที่ผมพาไปดูนะครับ แล้วก็อาหารเช้า ก็ตอนที่ผมถ่ายไลน์ให้ดูน่ะ ผมตอนเช้าพอดี ผมลงไปฟิตเนสประมาณสักหกโมงกว่าๆ ไลน์เพิ่งเปิดก็อาหารเยอะนะครับ อาหารเยอะ อาหารดี อาหารครบ แต่ตอนที่เราไปกินเนี่ย เราไปกินกันตอน เก้าโมงครึ่งครับ โอ้ วุ่นวายเหมือนกัน คนเยอะครับ ไม่แปลก เพราะว่าโรงแรมนี้ห้องเยอะนะครับ ก็มีความความเยอะอยู่นะครับ ลูกค้าเยอะมากๆ แล้วเราก็ได้ที่นะ ลูก อ่า เจ้าที่ก็จัดสรรที่เราได้นั่งกันก็โอเคนะครับ อ่า โดยรวมภาพรวมอ่ะคงต้องบอกว่า happy นะครับ มาสองวันก็ถามว่ากลับมาอีกไหม ก็คงกลับมาอีกแน่นอน อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่อาจจะฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ว่าอาจจะติเพื่อก่อนเนอะ จะมีส่วนหนึ่งครับ ในส่วนของลานจอดรถอาจจะน้อยหน่อย แล้วผมมาถูกให้ไปจอดที่ชั้นใต้ดินนะครับ แต่บังเอิญว่าชั้นใต้ดินไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นะครับ ก็ต้องหาที่จอดรถกันเอง ที่จอดรถเต็มมากนะครับ ก็เกือบไม่ได้ที่จอดรถเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้ฝากดูจุดนี้นิดนึงนะ จะได้ทุกอย่างจะดูดีขึ้นนะครับ ข้างหน้ามาอีกแน่นอน ฝากด้วยครับ Dvaree Jomtien Beach Pattaya ใครอยากมาพัทยามาพักโรงแรมที่วิวสวยๆ โรงแรมนี้แนะนำมากๆครับ